ไหร่ครับ
สามแปดหนึ่งให้ฟรีลูกขายอยู่สี่ร้อยนะ
สามแปด อ่ามีไซส์ไหนบ้าง
แล้วก็มีสองแปดหนึ่งฟรี
สองแปด
ปูตัวเมียไข่ไข่
ตัวตัวตัวเล็กนี่คือเนื้อเนื้อจะเยอะกว่าไหมหรือว่าเออเท่าเท่า
ที่มันเนื้อตามตัวค่ะ อันนั้นเนื้อก็จะเยอะ
อ๋อ อันนี้สามสามเท่าไหร่นะ
สามแปดหนึ่งให้ฟรี
สามแปด
เพราะว่าหนูต้องจ่ายค่านึ่งกิโลละยี่สิบอะค่ะ
ครับเดี๋ยวขอเดินดูแป๊บสามแปดนะครับ
ได้ พี่ตัวเมียไข่ไข่สองร้อย เมียล้วนค่ะ เนื้อตามตัวเลยค่ะพี่
อันนี้โลเท่าไหร่ครับสี่ร้อย สี่ร้อยพร้อมนึ่งไหม
อ่าได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามไล่ดูก่อนนะ ใจเย็นๆอันอันนี้คือใหญ่สุดใช่ไหม
สี่ร้อย ใช่ค่ะ
ใหญ่สุดนี่คือเนื้อเยอะสุด
สามร้อยห้าสิบตัวใหญ่
อันนี้ใหญ่กว่า
ใช่
อันนี้พร้อมนึ่งไหมพร้อมนึ่ง
อันนี้ไซส์โล
อ๋ออ๋อแยก
แต่อันนี้ก็ใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ
เออถูกมาก
อ่าอ่า
นี่นี่สามร้อยจ้า สามร้อยเลือกได้จ้า
ครับ
ร้อยห้าสิบจ้าปูไข่ไข่
ครับไข่ไข่นี่คืออ่ะกินกินแต่ไข่ใช่ไหมหรือว่ายังไง
เนื้อได้
เหรอแล้วแต่ไม่ใช่ม้าหรือ
มีแต่ ปูเหมือนกันแหละ มันเป็นเป็นปูปูปูเนี่ยปูนี้เป็นปูไข่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ
แบบนี้ปูเนื้อ
หมูหวาน เอาสองโลแล้วกันสามสามร้อยห้าสิบเหรอ
ค่ะ
อันนี้คือมีเนื้อนะ
เนื้อแน่นๆเลยจ้า
ครับครับ เอาเอาตัวผู้เนาะ
จ้าเนี่ยตัวผู้ เอาไปสามโลเด้อ
นึ่งนึ่งอะไรนะ
เอาไปสามโลเด้อ
อุ้ยกินคนเดียวอ่ะ
<laughs> โอเคเคียงดี
เดินหลายร้านมันใกล้เคียงกันหมดอ่ะ
ใกล้เคียงกัน
อันนี้รวมตะกร้าแล้วหรือยัง
อ่าอ่าอันนี้ตะกร้าครึ่งหนึ่งปูสองโล
อืม เป็นหมดนะ
จ้าเป็นทุกตัวดิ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 เอา
เหรอ
ต้องจับพันนี้ต้องจับข้างหลัง
อืมอ่าครับ
หนึ่ง
สิบนาทีนี่ไม่สลับนะ ไม่เอาตัวตายไปนะให้นะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่สลับไม่สลับแป๊บ
โอเค
ไม่สลับจ้า
มีอะไรขายอีกบ้าง
ฮะ
มีอะไร
สองโล พี่มีแค่เนี้ย
โอ้โหมีแต่ตัวย่อมๆเนาะ
ใช่ไซส์เดียวกันหมดแล้วพี่
กลางกระดาน
พี่อันเนี้ยขีด พี่ทำอะไรเอ่ย
ห้าพัน นะ สดเนาะ
แต่สองร้อย
เอ้า
เอาใส่เสื้ออะไรเลย
ตื่นแล้วเหรอ แล้วจอดได้ใช่ไหม
ปลากระพงสั่ง
เอาไซส์ไหนเอาไซส์ไหน เอาไซส์ไหนดูเอาไซส์ไหนหอย ปูสั่งแล้วตรงนู้นอ่ะ ราคาใกล้เคียงกันหมด เอา อันนี้เหรอ
เล็กใหญ่อร่อยทั้งคู่
เหรอเอาเล็กละกันเดี๋ยวเผื่อไม่อร่อยเอาโลนึงโลนึงนะ
นึ่งหรือเผาดีครับ
เผาดีกว่าตรงนี้ถูกนะปูเนาะ โอ้โหเมื่อธันวาสั่งเจ็ดแปดร้อย
หนึ่งโลหนึ่งกิโลด้วยนะคะ
อ่าครับ
ข้าวผัดไม่มีนะข้าวผัดปูกุ้งทะเลไม่ใส่ผักสั่งได้
เผาเผา
ไม่จ่ายก็ได้เดินซื้อ
อ่ะกี่นาทีครับ
สิบนาที
สิบนาทีโอเค
ไม่เกินสิบห้า
ครับ ไปเดินค่ะเดิน นั่งเฝ้าไปก่อนยังอีกนานลูก เดินดูก็ได้มั้ง กล่องหนึ่งประมาณกี่ตัวครับ อันนี้ร้อยยี่สิบ
เลือกได้เลยพี่ชอบกล่องไหน
อันนี้อันนี้คือมีชุดผักให้อยู่แล้ว อ่ะมุกก็เลือกอ่ะ
เล็กๆไหม เล็กสุดแล้วค่ะชุดละร้อยจ้ะ
ก็เอากล่องนี้ จริงดิ
จริง
อ่ะอันอันนี้สดสดเลยไหมครับ
ทำใหม่ๆเลยครับพี่ทำจากแมงดา
เหรอ พอดีร้านตรงนู้นเขาแนะนำว่าพอดีผมหาตัวเล็กๆไง
ใช่ครับ
เพราะไข่เล็กๆมันน่ารักดี
มัน
สอง
มันจะหวานกว่ามันกว่า
สองชุดสองชุดลดได้ไหม
ร้อยแปดสิบบาท
โอเคเอาอร่อยอร่อยสักสองชุดครับ
ครับ
เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ช่วงนี้ราคาได้อยู่ ระวังยุงนะ
อะไรเยี่ยมยังไง